กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับผมแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายนปี สองห้าหกแปด นะครับสำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่ ห้า คู่เองนะฮะเดี๋ยวผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นสื่อของพรีเมียร์ลีกลาลิก้าสเปนคาโชเซนาอิตาลีและก็โปรตุเกสปีใหม่ลาลิกานะครับโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากก็จะเป็นหน้าซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านจากเอเวอร์ตันคู่ที่สองซัสซอโรเปิดบ้านจากเจนัวคู่ที่สามราซิโอเจอกับไคอารี่นะครับและคู่ที่สี่เรอัลโอเบโดเจอกับโอซาซูน่าคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายนะฮะกิวิเซนเต้นะครับเปิดบ้านจับซานตาคาร่า ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เองนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยนะฮะ สามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคู่นี้สกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือว่าเวลาตีสองตรงแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาให้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดเลยนะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับฝากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับและถ้าหากเราพร้อมกันแล้วนะฮะเราก็ไปดูเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของพรีเมียร์ลีกและก็จะมาหน้าซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านจากเอเวอร์ตันในเวลาตีสามตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะครับผมแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้า โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับ top หกเลยครับแข่งไปเก้าครั้งชนะห้าเสมอสองแพ้ไปอีกสองครั้งยิงไปสิบเอ็ดเสียไปเจ็ดเก็บไปได้สิบเจ็ดแต้มซึ่งทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบห้าเลยนะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะสามเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปเก้าเสียไปสิบสองเก็บไปได้อีกสิบเอ็ดแต้ม Head to head นัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันที่เปิดบ้านรูปโคมาได้หนึ่งสามต่อศูนย์ส่วนฟอร์มสิมาล่าสุดของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงห้าครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินได้ถึงเจ็ดครั้งจบเกมสุปีอีกสามครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่สามารถบุกไปเอาชนะเชลซีไปนะฮะที่สองต่อหนึ่งซึ่งทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับฟอร์มเสียมาล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็วินมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมสุปีอีกสามครั้งนะครับนัดล่าสุดของเอเวอร์ตันนะก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้สเปอร์ไปนะครับผมที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะฮะตอนนี้สี่นัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึงสองครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอกับฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปที่ หนึ่งหนึ่ง ต่อมาก็สามารถชนะเบนฟอร์ดได้ สองหนึ่ง เสมอแอสตันวิลล่าไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็สามารถชนะวูฟแฮมตันที่ สองต่อศูนย์ ซึ่งทางฝั่งเอเวอร์ตันนะฮะฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาเหมาแพ้ไปสามครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้ลิเวอร์พูลที่ สองหนึ่ง แพ้วูฟแฮมตันอีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับแมนซิตี้ที่ สองศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบกมาเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีกันถึงห้ารายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าเรโออโยเดอายีอาเรเซ่นะครับผมเดนิสเซอร์กินโรเมนมันเดลแล้วก็ฮาบิฟเตียอารานะครับส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีชื่อหน้าวิลโซอิซิดอร์เอนโซเฟอร์รี่คิสลิกนะครับแล้วก็เบอร์ชันตาโอเร่ซึ่งทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองนะฮะตอนนี้ตัวเจ็บฮางสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่สองรายเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าแชร์ลอตเบนเวสแล้วก็เมอร์ลินโลนะครับแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับก็จะมีชื่อนันเทโนแบลลี่แจ็คกิลิสเคียนันดิวเบอรี่ฮอลนะครับแล้วก็อิเลมันเอ็นดีไอ ต้องบอกตามตรงเลยฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับโดยด้วยฟอร์มสี่นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะซึ่งนัดที่พวกเขาแพ้คือการที่บุกไปแพ้กับแมนยูมานะครับผมที่สองต่อศูนย์แล้วบวกกับว่าผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะครับที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับชนะไปถึงสามครั้งยันเสมอไปอีกสองครั้งแล้วส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันเองนะก็เหมือนว่าค่อนข้างจะเป๋หนักอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ฟอร์มชนะล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแถมยันเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเลยนะครับผมแล้วบวกกับว่าสองนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ยิงใครไม่ได้ด้วยนะครับผมแถมแพ้ไปอีกสองครั้งรวดซึ่งการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนในค่ำคืนนี้นะครับผมก็มองว่ากำลังใจในห่อเหี่ยวอยู่พอสมควรนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมวางไว้หน้าของซันเดอร์แลนด์นะครับที่เสมอ ต่อมาในคู่ที่สองของเรานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นศึกของเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าซัสซาโรเปิดบ้านจับเจนัวในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของซัสซาโรนะครับต่อที่ปปาตะกมส่วนราคาสองนะครับก็ไหลลงมาอีกหนึ่งกิกที่เสมอแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้านะครับณปัจจุบันนะครับผมจะบ้านซัสซาโรตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปสิบเสียไปอีกสิบนะครับผมเก็บมาได้อีกสิบสามแต้มแล้วส่วนทางฝั่งเจโนนะครับผมตอนนี้พวกเขารั้งท้ายในลำดับที่ยี่สิบเลยนะครับหรือว่าเป็นบ๊วยของตารางเลยนะครับ แข่งไปเก้าครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกหกยิงไปเพียงแค่สี่เสียไปอีกสิบสามแล้วก็เก็บมาได้อีกเพียงแค่สามแต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังที่พบกันมานะครับผมก็เจอถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับโดยจะเป็นการแบ่งการชนะไปถึงสี่ครั้ง และก็ยันเสมอไปอีกสามครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของเจโนที่เปิดบ้านเบียดชนะไปได้ที่สองต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านซัสซาโรนะครับตอนนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงหนึ่งลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้ก็วินมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะกายาลี่มานะครับผมที่สองต่อหนึ่งและซึ่งทางฝั่งของเจโนเองนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกหกครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินมาได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมสูงอีกห้าครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เคเบเนเซ่ไปนะครับผมที่สองต่อศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านซัสซาโรนะครับผมสามารถล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโดยชิมิชนะราซิโอไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ชนะอูดิเนเซ่ที่ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้กับโรม่าที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของเจโนนะครับฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปสามครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้โบโลญญาที่ สองหนึ่ง แพ้นาโปลีบีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับโตริโนที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมได้ฝั่งเจ้าบ้านซัสซาโรนะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมและบวกกับว่าวันนี้ก็มีข่าวดีด้วยนะครับผมโดยการที่พวกเขาจะได้ตัวด้านของโดมินิโกเบลาดีและก็ฟิลิปโปโรมันยานะครับผมส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าอารองลอริยองเต้นะครับอันเดรียสเบนามอนติแล้วก็โดมินิโกเบลาดีนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของเจโนก็เหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมแถมนัดนี้นะครับผมก็จะได้ตัวหน้านิโคล่าสแตนซีอูนะครับที่หายจากอาการบาดเจ็บสามารถกลับมาช่วยทีมได้ครั้งแล้วนะครับส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขาเองนะฮะก็จะมีชื่อหน้าเจฟเฮคาเตอร์วิตินยาแล้วก็ลุสลันมารินลอฟสกี้นะครับ แล้วในฝั่งของเจ้าบ้านซัสซาโรนะครับฟอร์มสามารถล่าสุดในฤดูกาลวันนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแถมยังเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งและแถมวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านจับเจโนนะครับผมที่ตอนนี้ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ โดยห้านัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับผมแถมยังเสมอเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งเลยนะครับและซึ่งตามข่าวที่รายงานมานะครับผมทางฝั่งเจโนเองก็เพิ่งมีการเปลี่ยนโค้ชอีกด้วยนะครับและตามสถิติที่ผมมองนะครับผมว่าบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับผมก็มักจะมีแรงฮึดแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วผมก็หวังนะครับผมว่านัดนี้ทางฝั่งเจโนเองจะสามารถบุกแบ่งแต้มมาได้นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของเจโนนะครับผมที่ปปตะกมนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นหน้าราซิโอเปิดบ้านจากกายาลีนะครับในเวลาตีสองสี่ห้าทีแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของราซิโอนะฮะตอนที่หนึ่งเมตรส่วนราคาสองก็ไหลลงมาอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่จุดเจ็ดห้าแล้วก็กำแพงสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านราซิโอตอนนี้พอตกมาในอันดับที่สิบสามแล้วนะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะสามเสมอสามแพ้ไปอีกสามครั้งยิงไปสิบเอ็ดเสียไปเจ็ดเก็บมาได้สิบสองแต้มและส่วนทางฝั่งของกายาลีนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลในอันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะสองเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปเก้าเสียไปสิบสองเก็บมาได้เก้าแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังที่พบกันมานะครับผมก็เจอมาถึงสิบสามครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งราซิโอที่สามารถชนะถึงสิบเอ็ดครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งราซิโอที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะครับที่สองต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลาซิโอนะครับผมตอนนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งยันเสมออีกสามแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมและแถมสิบเกมมานี้พวกเขาวินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับจบเกมสูบอีกสามครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปยันเสมอกับปีซ่ามานะที่ ศูนย์ศูนย์ ซึ่งทางฝั่งของไกอารี่เองนะครับผมฟอร์มเสมาล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสามครั้งยันเสมอสามแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้ก็วินมาได้ถึงหกครั้งจบเกมสูบอีกสี่ครั้งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ซัสซาโลไปอีกด้วยนะครับผมที่สองต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านราซิโอนะครับสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะเวโรนาที่ สี่ศูนย์ แพ้โรม่าไปอีก หนึ่งศูนย์ เสมอโตริโนไปอีก สามสาม แล้วก็สามารถชนะยูเวนตุสที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านทีมงานกายารีนะครับผมฟอร์มนอกบ้านสามารถล่าสุดวันนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่าพวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแถมยันเสมอไปอีกสองครั้งติดเลยนะครับโดยจะมีชนะเรเช่ไปที่ สองหนึ่ง ต่อมาก็เสมอกับอูดิเนเซ่ที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอเวโรนาไปอีก สองสอง สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดนฟอนเจ้าบ้านราซิโอนะครับตอนนี้ตัวเจ็บฮาสตองพวกเขาก็จะมีกันถึงห้ารายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าของซามูเอลซิโก้นิโคโลโลเวล่าฟิซาโยเดเลบาซิลูนะครับผมวาเลนตินกายเตนอสและก็มัสเตโอกอเชเลลี่นะครับแต่ว่าก็ยังพอเป็นข่าวดีอยู่เหมือนกันนะฮะโดยการที่พอจะได้ตอนด้านของนูโน่ตาวาเรสที่หายจากอาการบาดเจ็บสามารถกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับผมและส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมาหน้ามาสเตียนซักคานยีบูไลเดียนะครับแล้วก็กูสตาฟอิซักเซนแล้วก็ทางฝั่งของทัพชาวเกาะนะครับผมก็จะเสียทางด้านของอดัมโอเบไปนะครับเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีเลยนะฮะแล้วก็ตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าเจนาโรบอเดลลี่เซบาสเตียโนเอสโปซิโตนะครับผมแล้วก็ลียาสอิตลิซี่ โดยการเจอกันของคู่นี้นะครับผมโดยเรื่องฝั่งเจ้าบ้านราซิโอเองนะครับธนาพานัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้กันเลยนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะติดไปทางเสมอส่วนใหญ่เลยนะครับโดยการที่พวกเขายันเสมอถึงสามครั้งแล้วก็ชนะไปอีกสองครั้งและซึ่งทางฝั่งของไกอารี่เองนะครับผมก็ยังหาชัยชนะไม่เจอถึงห้านัดติดเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถยันเสมอเพียงแค่สองครั้งแพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะครับผมซึ่งการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนนอกบ้านในวันนี้นะฮะผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมต่อหน้าของราซิโอนะครับที่จุดเจ็ดห้านะครับ ต่อมาในคู่ที่สี่ของเรานะครับผมสำหรับคู่นี้เราก็จะไปศึกของลาลิกาสเปนโดยจะไปหน้าเรอัลโอเบโดเปิดบ้านฉับโอซาซูน่านะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดไปที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตร โดยปัจจุบันนะครับผมจะบ้านเรอัลโอเบโดนะครับตอนนี้พวกเขารั้งท้ายลำดับที่สิบเก้าเลยนะครับแข่งไปสิบครั้งชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงไปเจ็ดเสียไปสิบเก้าเก็บไปได้อีกเจ็ดแต้มแล้วก็ทางฝั่งของโอซาซูน่าเองนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สิบห้าเลยนะครับแข่งไปสิบครั้งชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหกครั้งยิงไปเก้าเสียไปสิบสองเก็บไปได้อีกสิบแต้ม เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังที่พบกันมานะฮะก็เจอเพียงแค่สามครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งโอซาซูน่าที่สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งแล้วก็โอเบโดชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของโอซาซูน่านะครับที่เปิดบ้านเบียดชนะไปที่หนึ่งต่อศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มสิมาล่าสุดของเจ้าบ้านโอเบโดนะครับตอนนี้พวกเขาสามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมออีกสองแพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสามครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูบอีกห้าครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปยันเสมอกับโอเรนเซ่มาอีกด้วยนะครับที่ สองสอง และซึ่งทางฝั่งของโอซาซูน่านะครับฟอร์มสิบมาล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกห้าครั้งเลยนะครับโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้พวกเขาก็วินมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูบอีกสามครั้งนะครับนัดล่าสุดคือการที่บุกไปตบทางด้านของซีดีซานจอร์ดี้มานะครับผมที่ ห้าศูนย์ ส่วนฟอร์มในบ้านของโอเบโดนะครับผมสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาเหมาแพ้ไปสามครั้งรวดเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้บาซ่าที่ สามหนึ่ง แพ้เรมันเต้ไปอีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้เอสปันยอลไปอีก สองต่อศูนย์ แล้วซึ่งทางฝั่งโอซาซูน่านะครับผมฟอร์มนอกบ้านเสียนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งรวดเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแพ้เรอัลเบติสที่ สองศูนย์ แพ้โซเซดาดไปอีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับแอตมาดริดที่ หนึ่งต่อศูนย์ และนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับคือการที่บุกไปเอาชนะซีดีซานจอร์ดี้ไปนะครับที่ ห้าศูนย์ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านโอเบโดนะครับก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษมามาเพิ่มเติมนะฮะและแถมตอนนี้ตัวเจ็บค้างสต็อกของพวกเขาก็จะมีเพียงแค่รายเดียวเองนะครับโดยเฉพาะหน้าอัลบาโลเลมอสและส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าของซาโลมอนลอนดอนยีอาร์ตชัยล่าอาเบโตเรนานะครับผมและก็เฟเดริโกวินยาสแล้วก็ทางฝั่งของโอซาซูน่านะฮะก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะครับ โดยจะเป็นหน้าของอิเก้เบนิโตแล้วก็ตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะเป็นชื่อหน้าอันเต้โบดิเมียบิสตอร์มุนยอสนะครับผมแล้วก็รูเบนกาเซีย สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านโอเบโดนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับโดยฟอร์มสี่นัดล่าสุดฤดูกาลวันนี้พวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เฉือนเลยครับแถมยังเสมอไปอีกสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งส่วนผลงานในบ้านของพวกเขาเองนะก็น่าเป็นห่วงไม่น้อยเลยนะครับผมโดยสามารถล่าสุดที่ได้ในบ้านก็เหมาแพ้ไปอีกสามครั้งรวด ซึ่งวันนี้นะครับพวกเขาต้องมาเปิดบ้านจากกับโอซาซูน่านะที่ถือว่าฟอร์มในตอนนี้ก็แทบจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เลยนะครับโดยสี่นัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งและก็แพ้ไปอีกสามครั้งติดเลยนะครับงั้นเอาไปว่าไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเชิญสกอร์ศูนย์นะครับผมที่สองเมตรนะครับ ต่อมาคู่สุดท้ายในคู่ที่ห้าของเรานะครับก็จะไปศึกของโปรตุเกสปีใหม่ลาลิก้านะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งกิลวิเซนเต้เปิดบ้านจับซันตาคาร่าในเวลาตีสามสี่สิบห้าทีนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของกิลวิเซนเต้แต่ที่ปปาตะกมแล้วก็ราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกที่เสมอนะครับส่วนกระแพงสูงต่ำที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสองเมตร โดยปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านกิลวิเซนเต้ตอนนี้เขาอยู่ในลำดับ top สี่นะครับแข่งไปเก้าครั้งชนะหกเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งยิงไปสิบสี่เสียไปสี่เก็บได้อีกสิบเก้าแต้มและส่วนทางฝั่งของซันตาคาร่านะครับตอนนี้พวกอยู่ในลำดับที่แปดเลยนะครับโดยการแข่งไปเก้าครั้งชนะสามเสมอสองแพ้ไปอีกสี่ครั้งยิงไปแปดเสียไปสิบนะครับเก็บได้อีกสิบเอ็ดแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังที่พบกันมานะฮะก็เจอถึงสิบเอ็ดครั้งเลยนะครับซึ่งจะเป็นทางฝั่งซันตาคาร่าที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอสามคิวเซนเต้ชนะไปอีกเพียงแค่สองครั้งและแถมนัดล่าสุดคู่นี้พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของซันตาคาร่าที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะครับที่หนึ่งต่อศูนย์ และถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคิวเซนเต้นะครับตอนนี้เขาสามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงแปดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูบอีกสองครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปตบอัลเวก้ามาอีกด้วยนะครับที่สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งของซานตาคาร่านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปถึงสามครั้งเสมอสี่แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมนะครับสิบเกมวันนี้ก็วินมาได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูบอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งโดนสปอร์ติ้งบราก้าตบไปได้ที่ ห้าศูนย์ เลยนะครับ และถ้าเรามาดูผลกันในบ้านของเจ้าบ้านคิวเซนเต้นะฮะสามารถล่าสุดวันนี้พวกเขาเหมาชนะไปสามครั้งรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนะโมเรเลนเซ่ที่ สองศูนย์ ชนะเอสโตริเวก สองศูนย์ แล้วก็ชนะอามาโดล่าที่ สองศูนย์ ซึ่งทางฝั่งของซานตาคาร่าก็ถือว่าสวนทางกันขึ้นมาเลยนะครับผมฟอร์มบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับโดยการที่ยันเสมอถึงสองครั้งและก็แพ้ไปอีกสองครั้งไม่ว่าจะเป็นการยันเสมอเบนฟิก้าที่ หนึ่งหนึ่ง ต่อมาก็แพ้กับวิตอเรียเกมาไลส์ไปอีก สองหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกับเอสพินโฮไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับสปอร์ติ้งบลากาที่ ห้าศูนย์ นะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมในฝั่งของเจ้าบ้านกิวเซนเต้นะครับก็จะมีตัวแบนเพิ่มอีกหนึ่งรายจากนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะโดยจะเป็นหรุยเอสเตเวสและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของมาร์ตินแฟนเดสและก็ปาโบนะครับซึ่งทางฝั่งของซานตาคาร่านะฮะก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะครับผมและตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับก็จะมีชื่อหน้าวินิซิอุสโลเปสกาเบรียลซิลวานะครับแล้วก็เวนเดล สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านกิวเซนเต้นะฮะก็อาจจะมีช่วงที่แพ้ไปอยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นการแพ้นอกบ้านเกือบทั้งหมดนะครับและซึ่งภาพรวมของพวกเขานะครับผมที่หกนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโดยการที่บุกไปแพ้กับเบนฟิก้ามานะครับผมที่สองต่อหนึ่งแล้วซึ่งตัดภาพไปทางฝั่งของซันตาคาร่านะครับผมก็แอบน่าเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลยครับโดยที่ห้านัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งส่วนผลงานนอกบ้านนะฮะก็ถือว่าแทบจะไม่ต่างเลยนะครับผมโดยเจ็ดนัดล่าสุดที่พวกเขาเล่นนอกบ้านนะครับก็ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับผมซึ่งการที่ต้องออกไปเยือนในวันนี้นะผมก็มองว่าไม่น่าจะรอดไปได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อย่างไรสำหรับคู่ที่ผมต่อหน้ากิวเซนเต้ที่เสมอนะครับ และเป็นไงบ้างผมห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้บอกว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับผมส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปได้ผมขอกราบอภัยล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็ห้าคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเช่นเคยนะครับโดยที่คู่แรกผมวางไปหน้าซันเดอร์แลนด์ที่เสมอคู่ที่สองผมรองเชโนไปนะครับที่ปอปาและคู่ที่สามนะครับต่อราซิโอไปอีกจุดเจ็ดห้าส่วนคู่ที่สี่คู่ของโอซาซูน่านะครับผมเชียร์สกอร์สูงนะครับที่สองเมตรและคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายผมต่อกิวเซนเต้ไปนะครับที่เสมอนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเคียงกันไปนะครับผมอย่าลืมว่าห้องอาหารของเรานะฮะมีกิจกรรมทายสกอร์ทุกวันนะครับสามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการกดลิงก์ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับหรือว่าถ้าหากท่านใดสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกานะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับที่ห้องอาหารของเรานะฮะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผมก็ขอฝากท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับช่วยผมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นแรงใจให้ผมการทำงานนะครับผมอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ